สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอ เหรียญกระสาบนะครับ200 ปีนะครับ ของกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับ หรือกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่จัดทำขึ้นเนื่องในวาระนะครับครบ200 ปีนะครับ ของ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ตั้งแต่ 1763 นะครับถึง 1992 นะครับ ก็ครบ 200 ปี ก็ด้านหน้าก็จะเป็น สัญลักษณ์ของวัดพระแก้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะผลิตจัดทำโดยนะครับกองกระสาบนะครับกองกรมธนารักษ์ ก็จะมีสัญลักษณ์นะครับของ รูปนะครับ เทวดานะครับ ก็สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี ก็ค่อนข้างที่จะหาดูยากนะครับ ก็จะมีเฉพาะ ผู้ที่สะสมเหรียญไว้นะครับก็ หรือว่าหาดูได้นะครับตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เหรียญ ที่ระลึกนะครับ ก็จะมี หลายๆเหรียญ เนื่องในโอกาสต่างๆนะครับ ก็สามารถหาดูได้นะครับตามเว็บต่างๆเว็บเหรียญนะครับ เหรียญกระสาบ ครับสำหรับคลิปเหรียญสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีก็ฝากติดตามรับชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับรวยๆนะครับผม